And now it feels like we just can't stop anymore. Even if we try, we're not changing the world, we're making it right. Whatever.
ฮัลโหลท่านผู้ชมนะ วันนี้อยู่กับผมนายไกด์วันนี้เราจะมาโปรโมทเซิร์ฟที่มีชื่อว่า MC Zero นะครับโอ้ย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 ลอยตืดตืด MC Zero โอ้โอ้ยนะครับ อันนี้คือหลักๆเลยก็คือ spawn นะครับ ตามหลักนะฮะ ก็ตรงนี้ก็คือ spawn นะครับ เราจะไปโซนมินิเกมไว้ทีหลังนะครับ ตอนนี้เราก็จะมาโซนของสร้างบ้าน Survival นะฮะ ก็คือ What New อะไรใหม่ในเวอร์ชัน5 นะ อันนี้ก็เวอร์ชัน3 หรือเปล่า ประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวดูกันนะ เฮ้ยจุ๊บโอเค อันนี้คือเอาของนะครับ อย่างเช่น Apple อ๋อลอยลอยอู้บินถังขยะนั่นเอง โอเค กลับไปนะครับอันนี้ก็โซนที่แนะนำคนที่โปรโมทหรือเข้ามาเล่นแล้วเป็นคนดังๆ ผมก็เป็นคนดังนี่หว่าไม่ใช่ทุยนะอันนี้ก็ YouTube Zero Event Event 2 Zero Event 2 Minecraft นะโอ้ยพี่นี่ผมปลื้มที่สุดเลย คนที่ผมปรับเพิ่มลองลงมาจาก พี่ X Cross นะฮะ ก็คืออะไรอ่ะ ผมลืมชื่อพี่เขาไปแล้ว แต่ว่า Acarius War หรือเปล่า น่าจะใช่นะ อันนี้ก็ไลเหยอทีวี อันนี้ก็มาโจชูกากิฟนะฮะ แล้วก็ Sunny Back YouTube Best Game Bros และอื่นๆอีกมากมาย คุณ PTV นี่ผมจำไม่ได้แต่คุ้นๆนะ Horror Break AI TV Musa Studio ดัม Minecraft แล้วก็ผมจะเป็นหนึ่งในนี้ให้ได้นะครับ โอเค แล้วก็ไปต่อเลย ผมกำลังหาห้องทอล์กอยู่อะห้องทอล์กนี่นะแล้วก็นี่ก็ อันนี้ไปกันแล้วใช่ไหมมินิเกม ต่อไปก็อันนี้ โซนละสำหรับ donate นะครับ อันนี้ก็คือราคา donate เลยใช่ไม่ใช่ ชื่อคนที่มีคู่ อ๋อ ที่แต่งงานกันนะฮะ อันนี้ก็ราคา donate ต่างๆ อันนี้ 150 ทูได้ Zero Iron อันนี้ 300 ทูได้ Zero Gold 500 ทูได้ Zero Diamond Zero Emerald ยังไม่มี Zero Zero YouTuber มี Channel sub 200 ขึ้นไป มีคลิปโปรโมทเซิร์ฟนี้ด้วยนะครับ ตามนั้น โอเคนะครับ อันนี้เซิร์ฟ อันนี้ donate ก็สามารถเติมผ่าน TNT โท Top Up ได้นะฮะ อ่ะ ผมตัดต่อคลิปหลายรอบแล้วเนี่ย ก็คือน้องผมอ่ะมันกวนอ่ะ Rider Kick สักที ปวดหัวจริงๆเลย นะฮะ ต่อไปก็ มินิเกม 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 นะฮะ มินิเกม โซนสำหรับมินิเกม ก็จะเป็น The Survival Game Kit PVP Battle Night The Wall แล้วก็ Mob Area อันนี้อะไรเนี่ย Special Update เฮ้ยจบเนี่ย อันนี้ก็ red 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 คือ your game mode has been update Click your jungle click click on road start นะครับ อาจจะยินเสียงแทรกซ้อนผมก็รำคาญเหมือนกันแหละ นี่ the wall the wall wall status wall dropper จุด mini striker อะไรเนี่ย Your lobby but your ultimate นะฮะ ว้าว เกมนี้นะครับผมไม่เคยเล่นผ่านเลยจะบอกให้ ก็ขอให้ทุกคนโอ้มาเล่นกันเยอะๆนะฮะสำหรับ ที่นี่ก็เซิร์ฟนี้ ผมเห็นพี่ A Quest War Cat นะครับ ก็เลยมา cast ด้วย ผมก็300 sub ละ โปรโมทให้หน่อยนะฮะ อุ้ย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 อีเออมันก็มาถึงตรงนี้เฉยๆนี่ เฮ้ย อะไรอะอะไรอะเฮ้ย เฮ้ย ยังไม่ได้กดอะไรเลยด้วย เฮ้ย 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 บักบักเออหายละ เฮ้ย ด้านล่างนี่อะไรกันเนี่ย ตืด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 โกโก้ซิกบอยโอเคนะครับ เฮ้ยจุ๊บอืโอเคนะสำหรับครั้งนี้นะครับ ใครอยากชมคลิปใหม่คลิปเด็ดคลิปดังนะฮะ ก็ขอให้ Subscribe ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับ part นี้นะฮะ ก็ขอขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง Game Style Shop นะครับ แล้วก็ขอขอบคุณทุกท่านที่มีกำลังใจให้ผมนะครับ อยากดูคลิปใหม่ คลิปดัง คลิปเด็ดก็สามารถกดไลค์ Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในคลิปต่อไป ถ้าอยากเจอผมในงาน Caster Day เร็วๆนี้นะครับ ก็คือ 22 เดือน 3 มีนาคมนะครับ 2558 ก็สามารถติดต่อเฟซผมว่านัดเจอกันที่ไหนได้ ผมก็จะไปอยู่ชั้น 35 ตึกไอทีสวนสายลม ผมจำอะไร จำพวกตึกนี้ไม่ได้นะครับสำหรับครั้งนี้นะฮะก็ขอลาก่อนนะครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย